สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกับผมนะครับกอล์ฟฟอร์ดนะครับจากช่อง Channel YouTube นะครับกอล์ฟโปรโมชั่นฟอร์ดนะครับวันนี้ก็ยามเย็นที่ฟอร์ดพระประแดงครับกอล์ฟก็มีรีวิวรถให้ทุกท่านได้ชมกัน นะฮะบริษัทเราอยู่ในเครือออโต้แกลเลอรี่กรุ๊ปนะครับแล้วก็กอล์ฟเป็นที่ปรึกษาการขายประจำอยู่สาขานี้นะครับซื้อรถกับกอล์ฟมั่นใจได้นะครับได้รถแน่นอน นะฮะไม่มีการแซงคิวนะครับของแถมครบนะครับแล้วก็ลูกค้าท่านใดที่ไม่สะดวกมามีบริการรับส่งรถถึงหน้าบ้านทีเดียว นะฮะ วันนี้นะครับรถที่ก็มารีวิวคือนี่เลยครับพระเอกที่อยู่ข้างหลังเรานะฮะก็เป็น Ranger นะครับ ยังไงนะครับก่อนไปรับชมฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามแล้วเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube กับด้วยนะครับ ซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ก๊อฟขึ้นมาให้แล้ว นะฮะท่านได้รับชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกก็ ฝากเปิดกระดิ่งนะครับแล้วก็ไปรับชมคลิปก่อนหน้านี้นะครับได้ที่ช่อง Channel YouTube กอล์ฟโปรโมชั่น Ford นะฮะในวิดีโอหรือใน playlist นะครับก็จะมีผลงานที่ก๊อฟรีวิวรถอยู่นะฮะ มาเรามาดูวันที่คันนี้วันนี้กัน นะฮะ Next Gen ครับ Ford Ranger นะครับตัวนี้เป็นตัวสปอร์ตนะฮะ ตัวนี้มีจำหน่ายทั้งเกียร์ธรรมดาและเกียร์ออโต้นะครับ เกียร์ธรรมดา เก้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเป็นเกียร์หกสปีดเหมือนกันนะเกียร์ออโต้นะครับ เก้าแสนหกหมื่นสี่พัน บาท นะฮะ ก็จะต่างกันที่เรื่องของตัวเกียร์นะเพราะว่ารุ่นนี้มีเฉพาะหกสปีดเท่านั้นรุ่นนี้สามารถเพิ่มแพ็กเกจ A ได้ในราคา สามหมื่น บาทนะครับ อ่า สามารถเพิ่มได้นะในราคา สามหมื่น นะครับแต่รถที่เรามารีวิวเนี่ยเป็นเกียร์ออโต้นะครับแล้วเป็นตัว standard ไม่ได้เพิ่มแพ็กเกจนะ ราคาจำหน่ายรุ่นนี้อยู่ที่ เก้าแสนหกหมื่นสี่พัน ใช่ไหม รถรุ่นนี้มีสีพิเศษเพียงสีเดียวก็คือสีส้มที่อยู่ตรงหน้าคุณลูกค้าครับราคาบวกเพิ่ม หนึ่งหมื่น บาทราคารถเป็น เก้าแสน เจ็ดหมื่นสี่พัน บาท นะนี่ค่าตัวของ คันที่อยู่ตรงหน้าคุณลูกค้าวันนี้นะครับ เครื่องยนต์นะครับดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าแรงบิด สี่ร้อยห้า นิวตันเมตร นะครับตัวนี้ ต้องบอกก่อนเลยว่า พละกำลังเหลือๆเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ารถคันนี้แต่งอะไรไปบ้างนะฮะ เริ่มจากที่ข้างหน้านะครับคันนี้ใส่กระจังหน้านะครับเป็น กระจังหน้ารุ่นนี้นะครับจะสามารถใส่ได้กับจริงๆใส่ได้กับทุกรุ่นเนาะนะฮะมันจะต่างกันกับที่เราเห็นรีวิวกันบ่อยๆนะครับนี่ ตัวกระจังหน้าตัวนี้นะครับมันจะเป็นต่างดีไซน์กันตรงที่รังผึ้งมันจะเป็นอยู่ข้างๆเห็นไหมครับรังผึ้งอยู่ข้างๆนะฮะแล้วก็ตัวช่องตรงกลางเนี่ยจะเป็นช่องโล่งนะครับเป็นช่องแนวนอนนะครับ ตัวฟอนต์หนังสือเนี่ยครับเปลี่ยนได้นะครับจะดำล้วนดำแดงอะไรอย่างเงี้ยครับตัวฟอนต์หนังสือเปลี่ยนได้เหมือนกันมันจะไปต่างกันที่ตัวกระจังนะครับเรื่องของลวดลายนะครับอ่าเพราะว่าแต่ละเจ้าผลิตผลิตไม่เหมือนกันแน่นอนนะฮะ แบรนด์ใครเป็นแบรนด์ใครเนาะ ลูกค้าสามารถเลือกได้นะฮะ ไฟ แอล อี ดี คันนี้ไม่ได้ต่อนะเห็นไหมตรงไฟก็ต่างกันแล้วนะครับที่ก็รีวิวบ่อยๆเนาะตรงไฟตัวนี้ก็ต่างกันแล้ว แต่รุ่นนี้นะครับจุดเด่นมันไปอยู่ตรงนี้ นะมันไปอยู่ตรงที่ตัวกลางกระจังนะครับนี่ตรงตรงคาดกลางมาตรงนี้ตัวนี้มันจะสามารถมีทั้งแบบดำและแบบมีสีแบบนี้ได้นะฮะ กระจังหน้ารุ่นนี้ส่วนใหญ่ทุกคนเลือกก็เพราะว่าเพิ่มเรื่องของความโดดเด่น นะครับมี เป็นเอกลักษณ์นะครับมีความโดดเด่นนะฮะ มีลูกเล่นที่เยอะกว่า นะครับก็ชอบแบบไหนก็สามารถแจ้งก็ได้นะครับก็ติดแบบนั้น ครอบไฟหน้านะครับก็เป็นสีดำด้านนะครับตัวนี้ครอบไฟหน้าเป็นสีดำด้านนะฮะ นี่ตัวไฟหน้าก็จะเป็นเป็นสติ๊กเกอร์แบบนี้นะ ตอนล้างใช้ต้องระวังนะครับบางทีตอนเราไปถูหรือไปให้เด็กปั๊มล้างเนี่ยบางทีสติ๊กเกอร์ลอกกันนะก็ต้องค่อยๆระวังหน่อยนะ ไฟหน้าเป็น แอล อี ดี นะครับเป็นแบบ Multi Reflector นะครับมีไฟวิ่งกลางวันเป็น แอล อี ดี แบบนี้ นะฮะติดตัวครอบไฟหน้าไม่มีบังมีแต่ทำให้หล่อขึ้นนะครับเท่ขึ้น ไฟตัดหมอกรุ่นนี้เป็น แอล อี ดี นะครับรถที่ไฟหน้าเป็นแบบนี้นะตัวเพิ่มมุมลำแสงตอนเลี้ยวจะอยู่ที่ไฟตัดหมอกนะครับ ตัวกันชนนะครับนี่ตัวกันชนเห็นไหมมันต่างกันนะสังเกตดีๆกับตัว Wildtrak ต่างกันนะ นะฮะตัวเนี้ยนะครับมันจะเป็นแนวชายกันชนสีเงินคาดยาวใช่ไหมครับถ้าเป็น Wildtrak มันจะสั้นๆอยู่ตรงกลางต่างกันมีห่วงลากคู่หน้าเป็นอุปกรณ์มาตรฐานเหมือนกันนะครับ มีห่วงลากคู่หน้าเป็นอุปกรณ์มาตรฐานเหมือนกัน เด่นมากเลย SEDONA Orange นะครับสีพิเศษนะครับมีตั้งแต่รุ่นสปอร์ตขึ้นไป นะครับบวกเพิ่ม หนึ่งหมื่น นะ คิ้วล้อนะครับตัวนี้เลือกแบบหกนิ้วแบบมีหมุด นะฮะหมุดเนี่ยหมุดเนี่ยตัวนี้จริงๆไม่ได้เจาะตัวรถนะมันเจาะแค่ตัวคิ้วนะครับส่วนตัวคิ้วก็เดินเก็บซิลิโคนนะครับกันหลุดกันน้ำ นะ อ่า เรามาดูนะครับ เด่นมากๆนะฮะนี่ต้องบอกว่าเด่นมากๆนะครับก็เป็นแม็กนะครับบางคนเรียกว่าหยดน้ำนะครับหรือว่าจะเรียกว่าลูกโม่ก็แล้วแต่ นะครับตัวเนี้ย เอ่อเป็นขอบสิบแปดดำ milling แดง นะครับเป็นดำ milling แดงนะ สวยงามมากเลยมีดำเงินกับดำแดงนะครับจับคู่กับยาง Monster เอ ที สาม นะฮะอ่ะ ถ้าเกิดใครดูมาก่อนนะครับก็จะรู้เนาะว่า Monster มันก็พัฒนามาถึง เอ ที สาม แล้วนะครับเดี๋ยวก็ให้ดูนะ Monster เนี่ยมีตั้งแต่ เอ ที หนึ่ง เดี๋ยวเรามาไล่ดูนะ เอ ที หนึ่ง เนี่ยตรงแก้มเนี่ยมันจะไม่มีลาย ไม่มีลายอย่างนี้นะ เอ ที หนึ่ง ไม่มีลายนะครับ ลายอย่างนี้จะเกิดขึ้นที่ เอ ที สอง แล้วก็พัฒนามาถึง เอ ที สาม เพราะว่า เอ ที สาม เงียบกว่า นะครับวิ่งได้เงียบกว่า นะฮะ อันนี้ให้ดูนะตัวนี้หน้ายางหกสิบนะครับ หน้ายางตัวนี้หกสิบ นะฮะก็สองหกห้า หกสิบ สิบแปด นะครับท่าน ก็จะมีเป็นมิติแบบนี้อ่ะเดี๋ยวก็ให้ดูด้านข้าง นะครับ ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าจริงๆแล้วแล้วแต่ชอบเนาะ หกสิบ หกห้านะครับเลือกได้หมดนะครับแล้วแต่ชอบ ก็พอดีเลยนะครับ แก้มนะครับเทอร์โบนะครับเป็นสัญลักษณ์ของตัวซิงเกิลเทอร์โบเกียร์ ตัวเกียร์หก speed นะ กระจกนะครับเป็นสีเทากาไฟมีไฟเลี้ยว คันนี้ใส่กันสะใส่ราวหลังคานะครับไปเริ่มที่ราวหลังคาก่อนนะเป็นราวหลังคาแต่งนะ ตัวนี้ไม่ได้เจาะตัวรถนะไม่ได้เจาะตัวรถนะ เป็นซิลิโคนนะครับ เอาแบบสวยๆเท่ๆนะครับ กันศาสตร์นะครับตัวนี้เป็นกันศาสตร์แต่งนะครับเห็นไหมมันจะเต็ม เต็มชิ้นนะครับไม่เห็นขอบประตูนะครับ ฟิล์มเป็นของเซรามิกนะครับเป็น Ultimate อยู่แล้วนะครับท่านใดต้องการตัวอื่นยี่ห้ออื่นก็แจ้งได้ เบ้ารองมือเปิดนะครับเป็นสีดำด้านนะครับ มือเปิดเป็นสีเทากาไฟนะครับเป็นระบบ smart key ก็ให้ดูมุมกว้างก่อนหล่อมากๆ นี่ ด้านท้ายกระบะนะครับก็เป็น roll bar นะครับของ Outlander รุ่นนี้มันข้อได้เปรียบรุ่นนี้คือมันไม่ไม่เขินเรียกเลยนะไม่ต้องเจาะตัวรถนะฮะมันพอดี เนาะไม่ต้องเจาะตัวรถนะครับอันนี้คืนนะนี่ นะครับ น้องช่างเขาผูกคืนมานะ นี่ก็คือตัวที่ใส่นะครับล็อกผูกคืนมา เราก็คืนนะครับคือลูกค้าหมด นะ ตอนขับไปส่งจริงต้องถอดออก ให้ดูมิติจากข้างหลังนะครับมิติจากข้างหลัง หล่อเลยนะครับพอดีทุกอย่าง นะครับ ไฟเป็นนี่มันเป็น แอล อี ดี แค่ตรงนี้นะครับ ไฟ อันนี้ อันนี้เป็นไฟเบรกเนาะไฟแล้วก็ไฟเลี้ยวไฟถอยข้างล่างไม่มีนะครับไม่มีอะไรนะครับใส่ครอบไฟ นะครับเป็นสีดำด้าน ครอบไฟเป็นสีดำด้านแล้วมีที่เหยียบขึ้นท้ายกระบะ นะครับรุ่นสปอร์ตนะครับตัวกันชนไม่มีเซ็นเซอร์ถอยหลังนะ เป็นสีเทากาไฟแต่ไม่มีเซ็นเซอร์ถอยหลังนะครับ อ่าแต่ว่าหรูกว่านั้นคือมีกล้องมาให้ มีกล้องถอยหลังฝั่งที่โลโก้นะครับมีไฟเบรกดวงที่สามที่ฝาท้าย นะครับแล้วก็ ฝาท้ายเป็นแบบผ่อนแรง นะครับเบา นะฝาท้ายเป็นแบบผ่อนแรงนะมีเหล็ก อันนี้กระจังหน้าเดิมนะ มือเดียวสบายๆครับคุณผู้หญิงก็เปิดปิดง่าย นะครับ อันนั้นคือจริงๆเนี่ยตัวห่วงตรงนั้นนะครับที่น้องช่างเขาผูกมาไว้เนี่ยมันเป็นตัวต่อนะสำหรับท่านใดที่ชอบแบบ แคมปิ้งอะนะสามารถต่อได้ นะก็มันจะมีเหล็กต่อนะครับขึ้นไปเป็นตะแกรงแบบถาดใส่ของข้างบนนะครับก็จะดูออฟโรดมากยิ่งขึ้นนะครับออกไปอย่างนี้มาติดที่หลังก็ได้นะครับราคาเท่ากัน สวยมากเลยอ่ะดูดิเข้ากันเลยทั้งแม็กทั้งแบบ ลงตัวมาก ไปดูข้างในนะครับภายในคร่าวๆเนาะ มันเป็นเบาะหนังอยู่แล้วนะครับแต่เบาะเนี่ยเป็นแมนนวลฝั่งนี้ปรับหกผู้โดยสารปรับสี่นะ แล้วก็ ที่เปิดนะที่เปิดเติมน้ำมันปลดตรงนี้ นะ แล้วก็ชุดควบคุมกระจกนะเป็น push start นะครับเป็น push start ไฟหน้าเป็นอัตโนมัติ กระจกมองหลังตัดแสงเป็นอัตโนมัตินะครับ อัตโนมัตินะมีช่องเสียบ ยู เอส บี นะ ที่ปัดน้ำฝนเป็นออโต้พวงมาลัยนะครับปรับได้สี่ทิศทางขึ้นลงเข้าออกนะครับเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าน้ำหนักเบานะครับไม่กินแรงไม่กินน้ำมัน นะครับแล้วก็แม่นยำควบคุมรถง่ายนะครับจอขนาดแปดนิ้ว นะฮะจอกลางขนาดสิบนิ้วนะครับ Sync โฟร์ เอ Android Auto Apple CarPlay แบบไร้สาย รองรับ Ford Pass ครับแล้วก็ สตาร์ทรถได้นะครับเพราะคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะฮะแล้วก็รองรับโทรฉุกเฉินหนึ่งหกหกเก้าเมื่อเกิดอุบัติเหตุแอร์อิสระแยกซ้ายขวา wireless charge ครับ มีโหมดการขับขี่สี่โหมดนะครับมีโหมดการขับขี่สี่โหมด เกียร์เป็นอัตโนมัติหก speed เล่น manual ได้ นะครับ เก้าแสนหก คุ้มๆนะครับก็บอกเลยคุ้มๆ รถพวกนี้ครับของเราอ่ะเป็นสิ่งที่ก๊อฟอาจจะไม่ค่อยได้รีวิวเนาะก็เห็นก็คือเรื่องของ เอ บี เอส นะครับ อี บี ดี นะครับตัวป้องกันล้อล็อกตัวกระจายแรงเบรกมีอยู่แล้วนะครับ อ่า เอช แอล เอ นะครับ Hill Launch Assist ออกตัวบนทางลาดชันมีอยู่แล้ว อาร์ โอ เอ็ม ป้องกันการพลิกคว่ำมีอยู่แล้วนะครับ รถพวกนี้มันมันมีระบบเขาเรียกอะไรครับต่างๆนานาเยอะมากมายนะครับ อี เอส พี นะครับก็มีเสถียรภาพการทรงตัว ป้องกันล้อหมุนฟรี ที ซี เอส ก็มีมาให้ นะครับในราคาไม่ถึงล้าน นะครับได้ทั้งความหล่อ เท่ขับดี ระบบนะครับเรื่องของความปลอดภัยครบครัน นะคลิปนี้นะครับหากมีอะไรผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ กลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ